ช่วงนี้ smartwatch ออกมากันรัวๆครับ วันนี้ทาง huawei ก็ส่งมานะครับ กับเจ้าตัว Huawei Watch GT 4 นะครับ เป็นตัวซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Huawei ตัวนี้อัปเกรดมาแม่นยำมากกว่าเดิม และผมบอกได้เลยครับว่าดีไซน์เนี่ยสวยไม่เป็นรองใครแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับนาฬิกา huawei ในซีรีส์ GT4 นะครับหรือว่าตัว Watch GT4 นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาได้เปิดตัวออกมาพร้อมกับตัววัสดุที่พรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการอัปเกรดระบบภายในให้แบบว่าแม่นยำมากกว่าเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าเขามีการอัปเกรดในส่วนของตัว จี เอ็น เอส เอส นะครับที่จะเป็นตัวช่วยในการติดตามผ่านดาวเทียมนะครับ เวลาเราไปเดินออกกำลังกายในเมืองหรือวิ่งภายในเมือง หรือแม้แต่กระทั่งบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปบนตึกสูงใช่ไหมตัวการนำทางของนาฬิกาเนี่ยมันก็จะ drop ลง แต่ตัวนี้ใส่ตัว จี เอ็น เอส เอส ที่มันสามารถรับสัญญาณได้แม่นยำมากกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดในเรื่องของสเปคเชิงลึกเนี่ยผมพามาดูดีไซน์ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นหน้าปัดขนาด สี่สิบหก มิลด้วยกัน เขาจะมีอยู่ สอง ไซส์นะครับ เป็นรุ่น สี่สิบหก มิลกับตัว สี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งสเปคเนี่ยจะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนั่นก็คือในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ตัวที่เป็นไซส์ขนาด สี่สิบหก มิลจะมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ สามารถใช้งานได้ที่ สิบสี่ วัน ส่วนตัวที่เป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ จะมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์ก็สามารถใช้งานเฉลี่ยได้ประมาณ เจ็ด วันด้วยกันนะครับ โดยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับ ตัวที่เป็น สี่สิบหก มิลตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะดูเป็นเหลี่ยมนะครับ มีทั้งหมด แปด เหลี่ยมด้วยกันในส่วนตัวหน้าปัดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นในส่วนของตัวรุ่นที่เป็นแบบ สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นทรงจี้นะครับ ก็ดูสวยงามทั้งคู่เลยขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกัน ผมมองว่าตัว สี่สิบหก มิลเนี่ยอาจจะเหมาะกับผู้ชาย ส่วนตัว สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยก็ออกแบบมาเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องการชาร์จ อันนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะแถมสายชาร์จมาให้ภายในกล่องแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่ขี้เกียจใช้สายชาร์จเยอะ ในส่วนของตัวด้านหลังนาฬิกาของเขาเนี่ยเขาจะรองรับการชาร์จแบบ wireless ไร้สายที่เป็นฟังก์ชันแบบ คิว ไอ เลย ฟังก์ชัน คิว ไอ ชาร์จไร้สายคืออะไร โดยปกติถ้าสมมุติคุณมีโทรศัพท์มือถือ และคุณมีแท่นชาร์จที่มันเป็นแท่นชาร์จของโทรศัพท์มือถือ แปะปุ๊บมันจะชาร์จได้ใช่ไหมแต่นาฬิกาบางตัวเราเคยไปวางมันไม่ชาร์จ เพราะว่านาฬิกามันไม่ได้รองรับตัว คิว ไอ ชาร์จ ตัวเนี้ยรองรับ คิว ไอ ชาร์จ ถือว่าสะดวกมากแล้วคือโต๊ะคอมของคุณโต๊ะข้างเตียงอะไรพวกนี้ของคุณก็จะไม่ต้องใช้สายชาร์จเยอะแล้วนะครับ ก็วางแปะลงไปตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะสามารถชาร์จได้ในทันที อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆ และในเรื่องของตัวสีนะครับ นาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันสำหรับไซส์หน้าปัด สี่สิบหก มิล ผมก็ขึ้นภาพให้แล้วกันนะครับ จะมีสีเงิน สีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็สีดำนะครับ ส่วนตัวไซส์ สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยจะมีสีเงิน สีขาว แล้วก็ สีดำด้วยกันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลย แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะมีสายมาให้เราเลือกหลากหลายแบบ อย่างตัวสายวันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบสายยางนะครับที่มันช่วยรัดให้นาฬิกาเนี่ยมันเกาะได้แน่นมาก ก็เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายต้องการให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันกระชับข้อมือมากๆนะครับ การเปลี่ยนสายทำได้ไม่ยากครับ ด้านล่างตรงนี้เราก็แค่ดึงปุ๊บเราก็สามารถถอดเปลี่ยนสายได้ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ ในส่วนของตัวปุ่ม control นะครับเขาก็จะมีตัวปุ่มกลมๆนะครับที่สามารถหมุนขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงสามารถปรับเมนูต่างๆ ได้ก็ถ้าเทียบกับตัวนาฬิกาก็คล้ายๆกับตัวเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่มด้านล่างที่เป็นปุ่มคีย์ลัดนะครับ อย่างตรงเนี้ยถ้าเราไม่ได้เซตค่าอะไรก็แล้วแต่เป็นค่า default เดิมๆเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยจะเข้าสู่ในส่วนของตัวเมนูการออกกำลังกายนะครับ กดเข้าไปปั๊บก็จะมีเมนูการออกกำลังกายต่างๆ ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีโหมดการออกกำลังกายให้มาสูงถึง ร้อย กว่าโหมดด้วยกัน ถือว่าเยอะมาก ใครที่แบบว่าอยากจะไปออกกำลังกายสไตล์ไหน ผมเชื่อได้ว่าเจ้าตัวนาฬิกา huawei ตัวนี้มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวเรือนความสวยงามนี่พามาดูกันนิดนึง ตัวขอบของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยงามมาก feeling ในการจับคือแบบเนียนนุ่มสัมผัส มีการลบคมทุกจุดนะครับ ใช้งานแล้วแบบไม่บาดมือแน่นอน แล้วก็ดูวัสดุแข็งแรงมากๆนะครับ เป็นโลหะทั้งหมดเลยในส่วนของตรงนี้ และในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะครับที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนี่ยจริง ๆ ทาง huawei เนี่ยเขามีการใส่ option มาเล็กน้อย ถ้าเราลองดูหน้าปัดดีๆ ตอนนี้ตัวเลขมันจะเป็นตัวเล็กใช่ไหมครับหรือว่าตัวอักษรบางๆ บางคนมองเห็นไม่ชัด คุณสามารถบิดปุ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นฟอนต์ขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถมองเวลาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างที่เจ้าตัวเครื่อง huawei ตัวนี้ใส่มานะครับ นอกเหนือจากตรงนี้มีอะไรอีกที่พัฒนาออกมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชัน เอ ไอ Algorithm รุ่นใหม่นะครับ ที่เขาบอกว่าสามารถตรวจจับการเต้นของหัวใจวัดการเต้นของหัวใจได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยปกติมันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนเล็กน้อย ตัวนี้สามารถตรวจจับได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการติดตามการนอนหลับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับผมโดยฟังก์ชันการติดตามการนอนหลับเนี่ยเขาจะมีบอกในเรื่องของการหยุดหายใจด้วยนะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับทำนายเรื่องของประจำเดือนว่าจะมาวันไหนวันไหนนาฬิกาตัวนี้สามารถทำได้ในเรื่องของการวัดค่า เอส พี โอ ทู หรือว่าตัวออกซิเจนในเลือดนาฬิกาตัวนี้ก็ยังคงรองรับนะครับ แต่ที่สำคัญอันนี้ผมชอบมากสำหรับใครที่แบบว่าไปเดินตามป่าไปเดินตามเขาหรือไปตามต่างจังหวัดแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มันคือทิศอะไรใช่ไหมมันจะมีฟังก์ชันเข็มทิศด้วย พอคุณเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาเข็มทิศบอกมาเลยนะครับว่าตอนนี้อยู่ทิศไหนทิศไหนคุณก็สามารถบิดไปได้บอกทางได้ อันนี้เป็นแบบเรียลไทม์ไม่จำเป็นที่จะต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เพื่อแบบถือมือถือบอกทิศใช้นาฬิกาบอกทิศได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถวัดความสูงได้ด้วยนะ ตัวนี้เขาจะมีฟังก์ชันนะครับที่เอาไว้ดูความสูงว่าตอนนี้เราสูงจาก ระดับเท่าไหร่เรามีความดันอากาศเท่าไหร่เนี่ยสามารถดูได้ความดันอากาศนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระดับความสูงหน้าจอตัวนี้จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับและมันมีอีกเมนูหนึ่งครับที่อันนี้ผมมองว่าเป็นเมนูที่น่าจะเหมาะสำหรับใครหลายคนถ้าคุณสามารถเชื่อฟังนาฬิกาได้นะมันเป็นเมนูที่แบบว่าเอาไว้ควบคุมน้ำหนักนะครับก็คือคุณสามารถใช้นาฬิกาเนี่ยแจ้งบอกเราได้ว่าวันนี้เราใช้ไปกี่แคลอรี่เรากินมาเท่าไหร่การกินอะไรเงี้ยตัวนาฬิกาจะสามารถแนะนำเราได้นะครับเพื่อเป็นการคุมน้ำหนักแล้วก็สามารถ guideline แนะนำให้คุณได้นะครับส่วนในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันนะครับจริงๆแล้วนาฬิกา huawei เนี่ยเขาก็มีตัวแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งในโทรศัพท์ iOS แล้วก็ Android หรือว่าจะเป็นตัว Harmony โอ เอส หรือว่าในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือทาง huawei เองเนี่ยรองรับทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของตัวเมนูในแอปโทรศัพท์มือถือกันครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะมีบอกแจ้งเตือนเลยนะครับให้อ่านค่าง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายการยืนนะครับหรือแม้แต่การเดินต่อวันนะครับโอ้โหนี่พนักงานออฟฟิศเดินกันแบบห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก้าวต่อวันอย่างว่าแหละมันก็ไม่ได้เดินอะไรเยอะแยะขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบ้านปุ๊บเราก็นั่งทำงานกันนะครับก็อันนี้ถือว่าช่วยบ่งบอกได้ว่าเราควรที่จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเขาก็แนะนำว่าให้เดินครบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนะครับสามารถวัดได้ในเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจนะครับน้ำหนักของเรานะครับออกซิเจนในเลือดอันนี้ผมก็วัดไว้แล้ว เอส พี โอ ทู นะครับซึ่งในส่วนของตัวอุณหภูมินี่ก็สามารถวัดได้เหมือนกันนะอุณหภูมิภายนอกอะไรต่างๆความดันโลหิตความเครียดการนอนหลับอันนี้เราสามารถตรวจวัดได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็แนวโน้มตรงนี้เขาจะเหมือนกับทำนายของเราได้ว่าสุขภาพของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเขาจะดูได้โดยการที่เราจะต้องใช้นาฬิกาตัวนี้ให้ครบประมาณเก้าวันด้วยกันนะครับแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้นะครับในส่วนของตัวแผนการออกกำลังกายครับจะมีบอกหลากหลายเยอะมากอย่างที่ผมบอกมีทั้งหมด สองร้อย กว่าโหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในร่มการออกกำลังกายเดินการปั่นจักรยานสามารถ detect ได้หมดนะครับการเดินตรงนี้นี่แหละที่บอกว่านาฬิกาตัวนี้มันแม่นยำมากกว่าเดิมในโหมดการวิ่งในโหมดการเดินนะครับถ้าสมมุติคุณเดินเข้าไปตึกสูงอะไรเงี้ยตัวนี้มันจะมีในส่วนของตัว จี เอ็น เอส เอส ที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับที่เขาพัฒนามาเพื่อให้เป็นการติดตามตัวเราเนี่ยผ่านตัวดาวเทียมได้เลยนะครับก็แม่นยำมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ได้ลองใช้งานมาหนึ่งวันแบบหนึ่งวันเต็มๆเลยนะเท่าที่ผมลองดูเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปอยู่ในช่วงประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ได้เปิดหน้าจอแบบเต็มที่ถ้าสมมติประกอบกับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ทาง huawei เคลมไว้ว่าสามารถใช้งานได้ สิบสี่ วันนะครับแต่ถ้าสมมติคุณเปิดใช้ในพวก GPS เปิดใช้ฟังก์ชัน Always on Display นะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้มันเป็นหน้าจอแบบ AMOLED โอ แอล อี ดี แบบบางเลย มันก็ค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่เล็กน้อย ถ้าคุณเปิดฟังก์ชัน Always on Display แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว GPS การใช้งานของตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะลดหลั่นลงไป แต่ผมมองว่าแบตเตอรี่มันก็ยังค่อนข้างนานกว่านาฬิกา smart watch ตัวท็อปๆในท้องตลาดบางรุ่นบางยี่ห้อที่เรียกได้ว่าต้องชาร์จทุกๆ หนึ่งถึงสอง วัน อันนั้นก็น่าเบื่อเกินไปนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกบอกข้อมูลต่างๆของเรานะครับ หน้าปงหน้าปัดเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ เขาจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แบบด้วยกัน ซึ่งตัวหน้าปัดที่มันเป็น สิบเอ็ด แบบเนี่ยก็จะเป็นแบบแค่ Official ของทาง huawei นะครับ แต่มันก็จะมีของคนอื่นที่เขาทำขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ย คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยก็สามารถสั่งซื้อได้ มีเป็นหมื่นหมื่นแบบ เออ อันนี้ก็ลองเล่นดูบางอันก็ฟรีบางอันก็เสียเงินนะครับ ซึ่งเสียเงินมันก็ไม่ได้แพงมากแค่ สิบห้า บาทอย่างเงี้ย สามสิบ บาทอย่างงี้ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบดูแบบ top นี่การชำระเงินคนที่ซื้อบ่อยๆ ก็จะซื้อหน้าปัดพวกนี้นี่ก็สามารถดูได้มีหลากหลายให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ้า Huawei Watch GT โฟร์ Series นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยดูหรูหราพรีเมียมนะครับ ใครที่แบบว่าชอบวางโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วแบบต้องไปทำกิจกรรม activity อื่นๆ แล้วชอบพลาดในเรื่องของ noti ไม่เห็นแจ้งเตือนนะครับ หรือว่ารับโทรศัพท์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ พอมีนาฬิกาเนี่ยมันก็จะเห็น noti ตลอดเวลา สามารถรับสายแล้วก็สามารถคุยต่างๆเนี่ยผ่านตัวนาฬิกาได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่าบลูทูธเนี่ยเขามีการปรับมาใหม่ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียว ก็ไม่จำเป็นที่โทรศัพท์ต้องวางใกล้ เผลอวางไว้ชั้น สอง ห้องนอนก็ยังถึงนะครับ ก็สามารถดู noti สามารถรับสายต่างๆ ได้ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับ เดี๋ยว huawei จะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ ก็รอติดตามแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเพิ่มรายละเอียดต่างๆ ไว้ใน description ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Watch GT โฟร์ บอกก่อนนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวโทรศัพท์มือถือ huawei อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android รุ่นไหนๆ ยี่ห้อไหนๆ ก็สามารถ sync กับโทรศัพท์มือถือได้ เพราะว่าในส่วนตรงนี้ผมยังเห็นมีคนเข้าใจผิดกันเยอะว่า เฮ้ย นาฬิกา huawei จะใช้งานได้แค่กับโทรศัพท์มือถือ huawei หรือเปล่า เราใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นอยู่ สามารถใช้งานได้ อย่างวันนี้ที่ผมทดลอง ผมก็ลองกับตัวที่เป็น iOS สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าจะมีอะไรเด็ดๆมารีวิวอีกก็ฝากกันเอาไว้นะครับ รอบนี้ผมมีมุมกล้องใหม่ๆ สวยๆด้วย เป็นยังไงชอบใจไหมลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ